ป้ายยาเตารีดไอน้ำที่รีดได้ทั้งแนวราบและแบบแขวน ใครที่ขี้เกียจรีดผ้าแบบเราเนี่ยต้องลองตัวนี้นะ เขาเป็นเตารีดไอน้ำของแบรนด์ซิมพัทเราชอบเตารีดไอน้ำตัวนี้นะ เพราะว่าถังเก็บน้ำเขาใหญ่จุได้ 1.8 ลิตรเลย ก็จะรีดผ้าได้นานขึ้นไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ เขามีที่รองรีดมาให้ด้วยนะ และสามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง 11 ระดับเลย เป็นการถนอมเนื้อผ้า ก็ปรับให้เหมาะกับผ้าของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ผ้าซาติน ผ้าฝ้ายหรือผ้าอื่นๆ แผงรีดผ้าเนี่ยจะเป็นแบบสแตนเลสนะ รูไอน้ำก็มีอยู่ 7 รูทำให้เรารีดผ้าได้กว้างขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น เครื่องก็ร้อนเร็วนะ เปิดแป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว และเวลาใช้ระวังโดนไอน้ำลวกด้วยนะ เพราะว่ามันร้อนมากๆ เตารีดตัวเนี้ยรีดได้ทุกเนื้อผ้านะ แล้วก็รีดได้เรียบแบบนี้เลยทุกคน สามารถรีดได้ทั้งแบบแขวนหรือจะรีดแนวราบก็ได้ ความสูงก็สามารถปรับระดับได้นะ ถ้ายืนรีดแล้วเหนื่อยก็สามารถปรับลงได้ หรือจะเปลี่ยนมารีดแบบแนวราบก็ได้นะ ปรับได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย ถ้ารีดแบบแนวราบเนี่ยก็จะทำให้ผ้าเรียบยิ่งขึ้น อย่างเราเนี่ยก็ใช้ทั้งสองแบบเลยแล้วแต่วัน บางวันก็รีดแบบแขวน บางวันก็รีดแบบแนวราบ ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้เตารีดไอน้ำตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ใช้เวลาไม่นานแต่ได้ผ้าที่เรียบ เหมาะกับคนขี้เกียจรีดผ้าแบบเรามากๆ และที่สำคัญนะซิมพัทเขารับประกันให้ 1 ปี ถ้าพังไม่ต้องรอส่งซ่อมเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย ใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะ